วิวเป็นตัวนี้เลยครับ เป็นแผ่น CD เพลงนะฮะของ Full Metal Alchemist นะครับ ก็ในกล่องตัวนี้จะมีเป็นคู่มือนะครับ ทั้ง DVD และ CD นะครับ ก็รายชื่อเพลงมีแค่ 8 เพลงนะ ก็เป็นภาคเก่านะครับ เพลงปิดกับเพลงเปิดนะฮะก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับ รวมในกล่องนี้นะครับ ก็นี่เป็นหน้าตากล่องนะครับ จะมีเอสกับอาฟองเซ่นะฮะก็สวยทีเดียวนะครับ กล่องจะเป็นไม่เคลือบมันนะ เป็นกระดาษด้านๆนะครับ เป็นกล่องกระดาษนะครับก็ค่อนข้างสวยนะครับ ก็ข้างในกล่องนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นไกด์นะครับ เรื่องย่อนะครับ หรือว่าเรื่องราวในหนังของภาคเก่านะครับ Full Metal ตัวนี้น่าจะประมาณปี 2003 2004 นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ดูไม่จบนะครับ ก็คู่มือจะเป็นเรื่องราวในเนื้อเรื่องต่างๆนะครับ ก็อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือเป็นแต่ละตอนแต่ละตอนนะฮะนี่ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ 100% เลยก็สำหรับคู่มือไกด์ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นขาวๆมาเลยนะครับ แล้วต่อด้วยเป็นคู่มือนะครับ เป็นคู่มือของ VCD นะครับ คู่มือของ VCD ก็จะเป็นรายชื่อเพลงนะครับ แล้วก็อัลบั้ม แล้วก็จะเป็นเนื้อเพลงอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นอัลบั้มนี้อยู่เพลงนี้อยู่อัลบั้มไหนนะครับ ใครเป็นคนร้องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ 8 เพลงนะครับ ผมน่าจะอัลบั้มนี้ผมมีนะ มีแผ่นแต่เป็นของแผ่น PSP นะครับ ก็เป็นเพลงเปิด เพลงเปิดใกล้ๆจบครับจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเป็นคู่มือของ CD นะครับ CD จะเป็นหน้าปกจะเป็นแขนของเอ็ดเวิร์ดนะครับ เป็น automail นะครับ ก็เป็นแผ่นเงินเงินเงาเงาเลยนะครับ แล้วก็จะมีรายชื่อเพลงครับ 8 เพลงครับ รวมเพลงปิดเพลงเปิดในนี้นะครับ ก็ CD ก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังขาวๆเลยไม่มีอะไร ถัดไปก็เป็นต่อไปเป็นคู่มือ DVD นะครับ ตัวนี้เป็น DVD นะครับ DVD เป็นรูปหมวกของอาฟองเซ่นะครับ ก็เป็นคู่มือของ DVD นะ DVD ตัวนี้เป็น 8 เพลงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีภาพอารมณ์ประมาณ MV นะฮะก็จะเป็นภาพของเพลงประกอบต่างๆครับ ก็ใครจะชอบแบบฟังเสียงอย่างเดียวก็ CD นะครับ ส่วนคนที่จะฟังแบบมีภาพมีอะไรด้วยก็ต้องเป็น DVD นะครับ ก็สำหรับคู่มือก็ประมาณนี้นะครับ แผ่นนี้ค่อนข้างตามหายากอยู่นะ ก็ไม่รู้ยังมีอีกไหมนะครับ ตรงนี้เป็นคู่มือแมนนวลอะไรสักอย่างนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ก็จะมีในกล่องกล่องหนึ่งนะครับ จะมี DVD นะ แล้วก็คู่มือ DVD แล้วก็แผ่น CD นะครับสำหรับเสียงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็คู่มือ CD นะครับ แล้วก็เป็น guidebook นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กล่องหนึ่งก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ สวยทีเดียวเลยนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ